สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยรัฐบาลไทยนะครับผม ในงวดประจำวันที่ 16 ตุลาคม 2568 ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลของงวดประจำวันที่ 1 นะครับผม สำหรับวันที่ 1 นะครับผม แอดมินให้อยู่ที่ 6 กับ 7 สำหรับตัวเด่นนะครับผม สำหรับเลขที่ออกนะครับผม 978 แล้วก็ 77 ตัวเด่นมานะครับผม ตัวเน้นตัวเจาะสายเบิ้ลนะครับผม 77 สำหรับ 78 นะครับผม แอดมินเจาะข้ามไปนะครับผม สำหรับชุดวินในตารางแตกนะครับผม 7 9 8 9 7 8 นะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 16 ชอบก็ค่อยตามนะครับผม ตัวเลขแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผม สำหรับเลขเด่นในตารางนะผมมี 1 6 9 7 2 5 แอดมินจะให้อยู่ที่ 1 แล้วก็ 2 1 มี 1 4 1 5 1 6 1 7 แล้วก็ 1 8 1 6 1 9 ระวังนะครับผม สำหรับ 2 มี 2 3 2 4 2 5 2 7 และก็ 2 8 สำหรับตัวกันนะครับผม 9 นะครับผม 94 93 94นะครับผม 97สำหรับสายเบิ้ลมี 11 22 44 แล้วก็ 99 สำหรับ3ตัวนะครับผมแอดมินจะจับในตารางนะครับผม5 6 7 5 1 2 4 1 8 7 2 3 5 2 8 6 9 1 และก็192สำหรับตัวเน้นตัวเจาะนะครับผมมี 15 14 15 17 2 มี 24 25 แล้วก็ 27 สำหรับตัวกันนะครับผม 94 93 97 สายเบิ้ล 11 22สำหรับ3ตัวนะครับผมชุดวินนะครับผม5 6 7 5 1 2 7 2 3 6 9 1 และก็ 192 FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ